มาอัปเดตข่าวนิวคาสเซิลกับ NewsToon อัปเดตวันที่ 9 มิถุนายนนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะ แฟนนิวคาสเซิลอย่าลืมกดกระดิ่ง อัปเดตข่าวจะได้เข้ามาที่นี่ สำหรับข่าวนิวคาสเซิลที่ NewsToon นะครับ วันนี้ก็มี ข่าวคราวน่าสนใจนะ มีข่าวลือซื้อขายแล้วก็ข่าวสโมสร แล้วก็มีบทความน่าสนใจบทความหนึ่งเดี๋ยวผมจะ อัปเดตให้ทุกคนได้ฟังที่นี่ที่ NewsToon ก็ฝาก เป็นกำลังใจกันด้วยนะทุกคน ถ้าใครชอบข่าวที่นี่อยากให้มีข่าวคราวอัปเดต เรื่อยๆนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะ โอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะนะครับ เรื่องแรกก็เป็นการ ซ่อมสนามเซนต์เจมส์พาร์คนะฮะ นี่ก็เป็นภาพซ่อมนะ ก็ต้องมีการปรับปรุงนะครับ ถึงแม้ว่าจะพานิวคาสเซิลไปเล่น UCL ได้ก็ตาม คือทีมเนี่ยจะต้อง ดูแลสนามนะครับในทุกภาคส่วน แล้วตอนนี้ก็เห็นมีข่าวเรื่อง ทั้งสนามซ้อมแล้วก็สนามแข่งนะรวมๆกันไป เดี๋ยวรอดูว่า จะมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างนะฮะ โอเคมาเข้าเรื่องหลักของเราดีกว่าเนาะนะครับ เป็นเรื่องข่าวคราวซื้อขาย ก็มี 2 แหล่งนะครับ เขาก็มีการอัปเดต แต่ว่ามีรายชื่อออกมาเพียบเหมือนกัน เริ่มกันที่แหล่งแรกนะครับลุคเอ็ดเวิร์ดนะครับ อันนี้เป็นนักข่าวเทเลกราฟ ก็จริงๆอาจจะเชื่อถือได้บ้างไม่ได้บ้างนะ แต่ว่าก็มีแหล่งข่าวที่โอเคอยู่ ก็เลยเอามาอัปเดตให้ฟัง เขาก็มีการ อ้างไปที่แหล่งข่าวใกล้ชิดของเอ็ดดี้ฮาวก็คือทีมงานเบื้องหลังแหละ ประมาณว่าตอนนี้นิวคาสเซิลเนี่ยกำลังสำรวจ แล้วก็เรื่องของราคาของผู้เล่นที่อยู่ในทีมตกชั้น ก็คือผู้เล่นที่มีศักยภาพของทีมตกชั้นเนี่ย มีใครราคาเท่าไหร่กันบ้าง ตอนนี้กำลังสำรวจกำลังสอบถามอยู่ แล้วก็รายชื่อที่ว่ามาเนี้ยก็จะมีพวก ของเลสเตอร์นะจะเป็น หลักๆเนี่ยจะเป็นฮาร์วีย์บาร์นแล้วก็เจมส์แมดิสัน ซึ่ง2คนนี้ ได้รับการโยงนะครับจากสื่อ กับนิวคาสเซิลบ่อยมากนะครับ แล้วก็นิวคาสเซิลมองว่าเป็นผู้เล่นที่มีมูลค่าที่ดีขึ้น หลังจากที่เลสเตอร์เนี่ยตกชั้น นะครับ โดยแมดิสันวัย 26 ฮาร์วีย์บาร์นวัย 25 อันนี้ผมเคย มีการวิเคราะห์ให้ฟังไปแล้วนะว่าแต่ละคนมีความสามารถยังไง ผลงานเป็นยังไง มีข้อดีข้อด้อยยังไงนะครับ อันนี้เคยอัปเดตไปแล้ว เพราะงั้นก็ข้ามนะ ส่วนต่อมานะครับก็มีรายชื่อ นักเตะเซาแธมป์ตันโผล่มานะ แล้วก็แหล่งข่าวเขาว่านิวคาสเซิลเนี่ยสนใจนักเตะเซาแธมป์ตันนะครับ จริงๆสนใจ3คน แต่ทรงๆคนหนึ่งน่าจะยากมากนะครับ ก็คือ2คนที่ว่ามานี้ก็เป็นคายปีเตอร์วอลเกอร์นะครับเป็นแบ็กทีมชาติอังกฤษ แล้วก็โรเมโอลาเวียนะเป็นมิดฟิลด์อดีตนักเตะของแมนซิตี้เป็นดาวรุ่ง แล้วก็เป็นทีมชาติเบลเยียมนะครับ แต่ว่าได้ homegrown ด้วยเพราะว่าฝึกซ้อมในอังกฤษมาหลายปี แล้วก็อีกคนนึงนะครับก็คือเจมส์วอร์ดเพานะกัปตันทีมเซาแธมป์ตัน อันนี้ก็ถือว่า น่าสนใจมากนะเพชรหลายๆคนบอกโอ้อยากได้เลยเจมส์วอร์ดเพาส์นะครับถ้าได้มาในช่วยยกระดับทีมแน่นอน แต่กรณีของเจมส์วอร์ดเพาส์เนี่ยผมลอง ไปดูแหล่งข่าวนะเขาว่า เจมส์วอร์ดเพาส์เนี่ย เซาแธมป์ตันนะครับตั้งค่าตัวไว้ที่50ล้านปอนด์นะครับกับทีมตกชั้นนะกับนักเตะวัย29นะฮะ คือเห็นว่า Newcastle มีตังค์นะครับสอบถามไปนี่ก็เรียกกันยับเลยนะครับ50ล้านปอนด์ก็ต้องถอยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับแหล่งข่าวเทเลกราฟเนี่ย เขาก็มีการอ้างนะเขาบอกว่า ทางปีเตอร์วอลเกอร์เนี่ยคือมีการพูดคุยนะว่าแบบ ว่านักเตะคนนี้ ตอนที่เป็นแหล่งข่าวภายในของ Newcastle อ่ะเขาบอกว่าเหมือนสร้างความประทับใจให้กับทีมงาน Newcastle ที่สอดส่องฟอร์ม หลายๆครั้งนะมาช่วงหลายปีที่ผ่านมา แต่ว่าก็ยังไม่มีโอกาสสักทีนะ แล้วก็ตอนนี้เซาแธมป์ตันตกชั้นนะครับก็มีการพูดคุยมีการประชุมกันภายในทีมประมาณว่าถ้าเกิดเซาแธมป์ตันตกชั้นเนี่ยใครน่าสนใจบ้างแล้วก็ชื่อผู้เล่นรายนี้ก็ออกมาเป็นชื่อแรกๆนะครับ แล้วก็นักเตะเนี่ยก็พร้อมย้ายนะแล้วก็พร้อมเป็นตัวหมุนเวียนของทีม Newcastle ได้เลยนะครับฤดูกาลหน้านี่จะมีโปรแกรมที่ เยอะขึ้นนะครับแล้วก็เล่นได้ทั้งแบ็คขวาและแบ็คซ้าย ฮาวเนี่ยก็คืออยากจะได้เล่นอยากจะได้แบ็คที่เล่นเกมบุกได้ ไม่ใช่ว่าเล่นเกมรับได้อย่างเดียวนะครับคือเขามองว่าแบ็คที่เป็นระดับท็อปส่วนใหญ่เนี่ยต้องเล่นเกมรุกได้เล่นเกมรับดี อาจจะแบบมีชื่ออื่นด้วยพวกรีวาเมนโตที่เป็นแบบข่าวลือแต่ว่า อันนี้ก็ไม่ได้ออกมาจากข่าวเนี้ย ส่วนอีกคนนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นนักเตะที่มีชื่อผ่านหน้าสื่อโดยตลอดนะเห็นมีข่าวเชลซีเคยทุ่ม50ล้านแต่ว่า เซาแธมป์ตันปฏิเสธไม่แน่ใจว่าเป็นข่าวจริงหรือไม่นะช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยโรเมโอลาเวียเนี่ย ตามข่าวเขาว่า ทาง Newcastle สนใจก็จริงนะแต่ว่ามีหลายทีมติดตามสถานการณ์ อาจจะมีค่าตัวราวๆ40ล้านปอนด์ก็ได้นะ แต่เน้นย้ำนะครับว่าตอนที่ข่าวเขาว่าเชลซี ทุ่มซื้อโรเมโอลาเวียเขาว่า50ล้านนะ แต่ว่าเขาบอกว่าอาจจะมีค่าตัวราวๆ40ล้านแปลว่าอาจจะเอเย่นปั่นข่าวหรือเปล่าอันนี้น่าคิด แล้วก็เขาบอกว่านักเตะเนี่ยจริงๆฝีเท้าโดดเด่นตั้งแต่แมนซิตี้ชุดเด็กแล้วก็เป็นเด็กที่ มีแววนะเป็นเด็กที่ potential ดี ก็มองว่าเอามาเป็นอนาคตทีมได้ ส่วนอีกคนนึงนะครับก็เป็นนี่ฮะ เทเลอร์อดัมนะครับเป็นผู้เล่นของ ลีดยูไนเต็ดนะฮะเป็นคนอเมริกามิดฟิลด์นะครับคือกรณีของปีเตอร์วอลเกอร์เนี่ยอันนี้เป็น แบ็คขวาแต่เล่นแบ็คซ้ายได้ เจมส์วอร์ดพาวเนี่ยเป็นมิดฟิลด์ แมดิสันกับฮาวิบาร์เนี่ยเป็น2ผู้เล่นตัวรุกนะครับ แล้วก็ลาเวียมิดฟิลด์ตัวรับ แล้วก็เทเลอร์อดัมก็มิดฟิลด์ตัวรับกึ่ง box to box นะครับซึ่งดูจาก ที่ว่ามาเนี้ยก็ถือว่าสมเหตุสมผลนะเพราะว่านิวคาสเซิลเนี่ยถามว่าตัวรุกเนี่ยถ้าเกิดแม็กซิแมงไปก็ต้องมีใครเข้ามา จะเป็นแมดิสันหรือเป็นบานอันนี้ก็น่าคิด ส่วนตำแหน่งแบ็คเนี่ยยังไงก็ต้องหามาสลับกับทิปเปียอยู่แล้วนะเพราะว่า ถ้าเกิดว่าคุณทิปเปียเจ็บขึ้นมาคุณจะใช้มากินโญ่เหรอหรือจะใช้ใครอันนี้ก็น่าคิดนะยาขอบเมอร์ฟี่ก็ไม่น่าจะใช่ เพราะงั้นต้องหาเพิ่มส่วนตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยก็ต้องหามาเผื่อบางเกมเนี่ยต้องเล่นเกมรับมากๆก็ต้องหากลางรับที่ขยันกายภาพดีแล้วก็ แข็งแกร่งเข้ามานะเอามาช่วยกีมาเลสนะ ซึ่งพอดูเทเลอร์อดัมกับ ทางโรเมโอลาเวียเนี่ยอันนี้ก็น่าสนใจนะเพราะว่า ทีมตกชั้นเนี่ยบางทีก็อาจจะมีตัวพรีเมียมอยู่อย่างเช่นลิเวอร์พูลก็เคยได้พวก โรเบอร์สันใช่ไหม โรเบอร์สันแล้วก็ไวนาดุม ชากิลี่พวกนี้ ก็เคยได้พวกดีๆมาก่อนเพราะงั้น ในกรณีของนักเตะ ตกชั้นเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นรายชื่อที่น่าสนใจไม่น้อยนะฮะ เดี๋ยวเรามาคุยถึงเรื่อง ผู้เล่นที่นิวคาสเซิลสนใจในข่าวเนาะว่า ใครเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะ มาดูกันคร่าวๆหน่อยนะครับเริ่มกันที่โรเมโอลาเวียนะเป็นมิดฟิลด์ที่ป๊อปมากๆนะครับในสื่ออายุน้อยด้วยนะวัย19เบลเยียม อดีตนักเตะแมนซิตี้นะเป็นเด็กเก่านะครับแล้วก็ ลงสนามถามว่าระดับหนึ่งไหมก็ระดับหนึ่งแต่ว่าทีมตกชั้น ก็คือก่อนหน้านั้นไม่ได้มาย้ายมาอยู่ซาแธมป์ตันทีมไม่ตกชั้นนะแต่ว่าพอย้ายมาปั๊บทีมตกชั้น แล้วก็สถิติส่วนตัวถือว่าธรรมดานะการดวลชนะก็ ดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับก็ตามภาษาดาวรุ่งนั่นแหละ แล้วก็ส่วนตัวเนี่ยเคยดูมาพอประมาณนะครับคือยังรู้สึกว่า40ล้านปอนด์ตามข่าวประโคมเนี่ย ยังไม่ได้รู้สึกคุ้มค่านะ แต่หากมีทีมอื่นมาสนใจเนี่ยคิดว่าน่าจะลำบากมากๆในการจะประมูลค่าตัว ถามว่าเป็นกลางรับที่บิวเกมดีไหมผมเคยดูตอนเล่นแมนซิตี้นะครับตอน น่าจะเป็นคาราบาวครับนะเจอสักทีมหนึ่งที่เป็นทีมลีกรองอ่ะ การบิวเกมไม่เท่าไหร่นะครับให้กุนโดกันแบกแล้วเกมนั้นเนี่ยจำได้ว่า แมนซิตี้เนี่ยใช้ดาวรุ่งกระจุยนะครับมีกุนโดกันโฟเดน แล้วก็สเตอร์ลิงนะครับที่เป็นตัวหลักที่เหลือนี่คือ เป็นดาวรุ่งหมดเลยนะครับเป็นดาวรุ่งหมดเลยแล้วนักเตะคนนี้คือไม่ได้อยู่ในความประทับใจที่ผมเคยดูนะ แล้วก็ตอนเล่นซ้อมตันเนี่ยก็มีเกมที่น่าประทับใจไม่กี่เกมนะครับแต่ว่าคนอาจจะโฟกัสเพราะว่าอันนั้นอาจจะเป็นเกมใหญ่ แล้วก็สิ่งที่ผมว่าโดดเด่นเนี่ยก็คือเรื่องของพลังงานที่แบบวิ่งไล่ตัดกระจุยกระจายนะเป็นคนที่ขยันขยันเข้าบอลมากๆ แต่ว่าดูจากสไตล์การเล่นแล้วอ่ะบิวเกม ไม่เท่าไหร่เน้นตัดบอลเกมรับดี ไม่ใช่สเปคของแข้งทีมระดับท็อปนะและนักเตะเนี่ยยังไม่ได้พิสูจน์ตัวในระดับที่ คู่ควรกับราคาแล้วก็ดูจากฝีเท้าแล้วผมว่ายังต้องฝึกอีกเยอะ ก็ยังไม่สม่ำเสมอเท่าไหร่ ทุกคนอาจจะชอบนะอันนี้เข้าใจนะครับว่าแบบโอ้ชื่อเสียงเชลซีอยากได้ แมนยูสนใจสเปอร์สนใจ อาร์เซนอลสนใจ แต่ในความเป็นจริงก็คือ บางทีเนี่ยอาจจะเป็น เอเย่นเนี่ยปั่นข่าว ขึ้นมาก็ได้นะราคา50ล้านทำไมซ้อมตันไม่รับอ่ะถูกไหม แล้วก็หลายๆอย่างนะครับเราก็น่าจะทราบอะเนาะเพราะงั้นลาเวียก็ ถ้าเกิดว่านิวคาสเซิลเอามาอาจจะดีก็ได้นะแต่ถ้าไม่ได้มาก็ไม่ได้เสียดายนะฮะ ส่วนต่อมานะครับปีเตอร์วอลเกอร์นะครับปีเตอร์วอลเกอร์เนี่ยผมเคย ดูแรกๆนะตอนสเปอร์นะครับตอนนี้อายุ26ก็อยู่ในวัย peak สัญญาเนี่ย2ปีนะครับสูง173เป็นนักเตะที่พร้อมใช้เลย แล้วก็อยู่ซ้อมตันมา3ปีก็โอเคนะครับแล้วก็ถ้าดูกัน ตามฝีเท้านะผมก็ดูมาพอประมาณนึงอ่ะ เคยเห็นตอนเล่นสเปอร์ก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งแววดีนะ เล่นแบ็คขวานะครับตอนนั้นน่าจะเป็นตัวสลับไม่ทิปเปียก็วอลเกอร์สักคนหนึ่งอะ ลงมาโอเคนะครับจังหวะการเติมไปสร้างโอกาสรับพอได้ลุกดีแล้วก็ตอนอยากลงสนามเนี่ยก็ไม่ค่อยมีโอกาสให้แกก็เลยเลือก ย้ายไปที่อื่นนะครับแล้วก็ที่ที่ว่ามาเนี่ยก็คือซ้อมตัน แล้วก็อยู่ที่ซ้อมตันมา3ปีนะพาทีมรอดตกชั้นได้2ครั้งแล้วก็ฤดูกาลล่าสุดก็ตกชั้น เป็นแบ็คที่โดดเด่นเรื่องของความคล่องแคล่วว่องไวนะกายภาพเรื่อง ความคล่องแคล่วดีนะครับเทคนิคดีทักษะดีเกมรับใช้ได้นะครับไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เท่าไหร่ ตอนดวล 1-1 เนี่ยค่อนข้างดีเลยสถิติก็ออกมาค่อนข้างชัดนะ จังหวะเติมเกมเนี่ยเติมขึ้นลงได้สม่ำเสมอ แล้วก็เล่นได้2ข้างนะครับผมเคยเห็นเล่นแบ็กซ้ายก็เล่นโอเคนะ เล่นแบ็กขวาก็เล่นโอเคนะครับแต่ว่า ด้วยการที่ระบบทีมซ้อมตั้นก็เราก็รู้กันอยู่ว่าไม่ได้ยกระดับเท่าไหร่อ่ะ คือเหมือนกับนิวคาสเซิลยุคสตีฟบูธอ่ะคุณคิดว่า ฟาเบียนชาจะ เฉิดฉายไหมล่ะ ใช่ไหม แล้วถ้าเปลี่ยนเป็นฟาเบียนชายุคบูธมาเป็นยุคฮาวอ่ะ เปลี่ยนไปคนละเรื่อง นะครับหรือวิลสันเงี้ย ตอน ฮาวกับบูธเนี่ยเป็นไงคนละเรื่องถูกไหมเพราะงั้นเรื่องระบบอ่ะก็อาจจะมีส่วน แล้วก็สถิติเนี่ยเรื่องของการ cross นี่ cross ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อันนี้สถิติของ ปีเตอร์วอลเกอร์นะครับแต่ว่าเป็นคนที่ขยันเติมเกมบุกนะเล่นรับลุกบุกได้ปกติ แต่ผมเคยไปเปิดดูสถิติตอนเล่นให้กับสเปอร์นะครับจริงๆตอนดูสเปอร์ผมก็เคยเห็น cross แม่นๆนะแต่สมัยนี้เหมือนสถิติ cross drop ลงอาจจะเป็นที่ระบบก็เป็นได้นะครับ แล้วก็ถามว่าคนต่อมาเป็นใครมั่ง อีกคนนึงก็เป็นเทเลอร์อดัมนะครับอันนี้ของลีด เทเลอร์อดัมเนี่ยตอนนี้อายุ24นะเป็นกัปตันทีมชาติอเมริกาด้วยนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าได้มาเนี่ยก็จะเป็นผลดีในเรื่องของฐานแฟนบอล แล้วก็ผมเนี่ยก็เคยดูตอนเล่นลีดมาบ้างนะก็ใช้ได้นะสถิติแย่งบอลส่วนตัวค่อนข้างดีนะพื้นฐานจ่ายบอลดีนะไม่ได้ขี้เหร่ ทักษะดวลก็ใช้ได้นะครับอยู่ในพื้นที่ถูกต้องหลายครั้ง แล้วก็ตอนเล่นเกมรับเนี่ยก็เรียกได้ว่าใส่กันยับยับอะเข้าหนักเข้ากระจุย สร้างโอกาสก็พอได้บ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าไม่ได้โดดเด่นมากนะครับแต่หลักๆก็คือจะเป็นคนที่ขยันทุ่มเท แล้วก็ตอนที่ผมอ่ะดูถ้าเกิดว่าใครได้ดูอเมริกาตอนบอลโลกล่าสุดนะ2022 ปลายปีอ่ะ คุณจะทราบเลยนะว่าเทเลอร์อาดัมอ่ะจริงๆก็ไม่ใช่นักเตะที่ขี้เหร่นะ ก็เล่นได้ดีนะครับจ่ายบอลแม่นจ่ายบอลระดับ 90% เลยนะครับคือเล่นดีมากคลองบอลบิวเกมออกบอลยาวทำได้หมดเลยแล้วก็เป็นตัวที่แบบคอยแบกแผงกลางอเมริกานะครับไม่ใช่ เวสตันแมคเคนนี่กับดาวรุ่งบาเลนเซียไม่ใช่แน่นอนคือคนนี้แหละเป็นคนแบกแผงกลาง แล้วก็ตอนที่ผมเห็นเล่นกับพวก ฮอลแลนด์อังกฤษแล้วก็อีกทีมชาติหนึ่งอ่ะอันนี้ผมต้องขออภัยนะเวลมั้งนะครับ คือแบบโอ้โหเล่นดีอ่ะจริงๆนะผมว่าเล่นดีมาก แล้วก็เกมรับเนี่ยก็ยังแน่นอยู่ตอนที่เจออังกฤษเนี่ยอันนี้คือจำได้ติดตาเลยนะเก็บจูดเบลลิงแฮมกับดีแคนไลท์อยู่หมัดนะครับวันนั้นคืออเมริกาเล่นดีกว่าชัดๆเลยนะ แต่ว่าสุดท้ายนะครับก็ ทุกคนก็ต้องเข้าใจว่าทีมทั้งทีมอ่ะ ไม่มีทางที่นักเตะตำแหน่งกลางรับจะมาแบกยิงแอสซิสต์แล้วก็แบกทั้งรับแบกทั้งรุกทั้งหมด ก็ต้องแบบทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ตอนที่ผมดูทีมชาติอเมริกาเนี่ย ดุดันนะดุดันดูโหด ดูแบบมีความเป็นผู้นำนะครับก็น่าจะเป็นสเปคเอ็ดดี้ฮาวใช่ไหม อ่ะคือมีใครชอบคนไหนกันบ้างครับเนี่ยข่าวที่เอามาอัปเดตได้ฟังตรงนี้ ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะ ชอบเจมส์แมดิสันขอ1พิมพ์1มา ชอบฮาวิบานถ้าคุณชอบนะพิมพ์2มา ชอบลาเวียพิมพ์3ปีเตอร์วอลเกอร์พิมพ์4วอร์ดเพาพิมพ์5เทเลอร์อดัมพิมพ์6อ่ะคอมเมนต์บอกกันได้ส่วนตัวผม ถ้าเกิดว่าจะให้เลือกนะผมขอเป็นเทเลอร์อดัม กับปีเตอร์วอลเกอร์นะครับส่วน แมดิสันกับบาร์นเนี่ยคือถ้าเกิดว่า จะเข้าไปเจรจาจริงจังอันนี้ก็เอาราคาที่ดีที่สุดนะครับคืออย่าแบบไปบิด 60-70 ล้านนะเพราะว่า ทีมตกชั้นเนี่ยคือราคาปกติก็15 ถึง 25 ล้านนี่อันนี้ก็ถือว่าหรูแล้วเนาะ เลสเตอร์ชอบโก่งยับนะเนี่ยกรณีเจมส์วอร์ดพาวนี่เดินออกมาได้เลยนะ50 ล้าน อันนี้ก็จบกันไปนะ คือถ้าได้เทเลอร์อดัมมาก็น่าสนใจ อ่ะส่วนข่าวต่อมานะครับก็เป็นเรื่องนี้ ทางสายข่าวเนี่ยเขาว่า Newcastle เนี่ยเป็นหนึ่งในทีมที่ตั้งใจจะดึงดีแคนไรท์มิดฟิลด์สุดหล่อฟอร์มเทพของเวสต์แฮมมาคุมแดนกลาง แหล่งข่าวเดี๋ยวมาจากสกอตต์วิลสันนะครับเป็นแหล่งข่าวใน เขตภาคเหนือนะครับอันนี้ก็ถือว่าน่าเชื่อถือนะเคยรายงาน ข่าวที่เปียมาก่อนก็ย้ายมาแล้วทุกคนก็เห็นกันเยอะ แล้วก็แหล่งข่าวเนี่ยเขาว่าเวสต์แฮมเนี่ยยืนยันนะว่าไลท์เนี่ยจะย้ายทีมแน่นอนช่วงซัมเมอร์ แล้วก็ราคาเนี่ยต้องเหมาะสมนะนักเตะสัญญาผมลองเช็คมาเหลือ1ปีแต่ว่าจะมีออปชั่นบวกเพิ่มอีก1ปีนะครับก็น่าจะประมาณ1+1 เป็น2แล้วก็นักเตะล่าสุดก็ คว้าแชมป์ ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์เป็นประวัติศาสตร์ของเวสต์แฮมได้ด้วยนะ แล้วก็โดยตามข่าวเนี่ยเขาว่าทีมงานนิวคาสเซิลเบื้องหลังเนี่ยชอบมาก อยากจะได้เขาเนี่ยมาไว้ในทีม แล้วก็แหล่งข่าวเขาว่ามิดฟิลด์คนนี้เป็นผู้เล่นเบอร์หนึ่งสำคัญในตลาดรอบนี้ของเอ็ดดี้ฮาวด้วย คือชอบเป็นการส่วนตัวแต่ฮาวเนี่ยก็เข้าใจนะว่าถ้าไม่ได้ตัวเนี่ยก็เหมือนกับมีหลายๆทีมมาลุมจีบเพราะว่าฟอร์มเขา โดดเด่นกับเวสต์แฮมมาหลายปีแล้ว และปัญหาของนิวคาสเซิลนะครับ สิ่งที่หลายๆคนก็น่าจะทราบนะถ้าใครตาม ข่าวช่องนี้มาบ่อยๆนะเพราะว่า นิวคาสเซิลเนี่ยอาจจะเจอเรื่องเพดานเรื่องค่าเหนื่อยนะเพราะว่า ดีแคนไรท์เนี่ย เอเย่นครับตัวแทนของเขาเนี่ยเรียกประมาณ 250,000 ต่อสัปดาห์ซึ่ง 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ย ค่อนข้างจะเยอะมาก นะครับค่อนข้างจะเยอะมากแล้วก็ขาดกับ เพดานค่าเหนื่อยสูงสุดของนิวคาสเซิลอ่ะเกินครึ่งอ่ะเพราะว่าเยอะสุดของนิวคาสเซิลเนี่ยเป็น 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ก็คือบรูโน่ กีมาเรสแล้วแหละ แล้วก็ตอนนี้คือนิวคาสเซิลไม่ได้คิดที่จะ เปลี่ยนแปลงเรื่องเพดานค่าจ้างนะฮะ แล้วก็เขามองว่าทางอาร์เซนอลอาจจะเป็นทีมเต็งมากกว่าด้วยนะ เพราะว่าอาร์เซนอลเนี่ยคือมีเรื่องของศักยภาพเรื่องการเงินให้ค่าจ้างได้มากกว่า แล้วก็อาจจะมีโอกาสมากกว่าแล้วดีแคนไรท์เนี่ยโดนตั้งค่าตัวไว้ที่90ล้านปอนด์เนี่ย เวสต์แฮมเนี่ยเคยเสนอ ค่าจ้างนะเห็นประธานเขาบอกอยู่นะครับ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เมื่อ ปีกว่านะครับปีกว่าๆนะแล้วก็นักเตะปฏิเสธ เขาก็เลยบอกว่าคุณไม่สามารถรักษาผู้เล่นที่ สัญญาไม่ได้หลายปีกับทีมแล้วก็ผู้เล่นเนี่ย ปฏิเสธสัญญาใหม่ ก็เลยแบบอาจจะต้องขาย ส่วนไลท์เนี่ยล่าสุดก็มีการตอบสัมภาษณ์นะหลังจากที่สื่อเขาถามเกี่ยวกับเรื่อง อนาคตประมาณว่าจะอำลาเวสต์แฮมเลยไหมนะครับหลังจบเกมนี้ ไลท์แกบอกทำนองว่า ดูนั่นสิแน่นอนทุกคนอาจจะมีการคาดเดาอนาคตของผม แล้วก็มีความสนใจมากมายจากทีมอื่นทีมนั้นทีมนี้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ผมก็ยังเหลือเวลาอีก2ปีกับเวสต์แฮมเพราะผมมีสัญญาที่นี่ ก็ยังไม่มีข้อเสนออะไร เดี๋ยวเรามารอดูแล้วกันว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมรักทุกวินาทีที่นี่นะแล้วคุณก็สามารถเห็นรอยยิ้มของผมแล้วก็แฟนๆ เกี่ยวกับ ความสำเร็จในคืนนี้มันก็เกี่ยวกับเรื่องการฉลองแชมป์ ส่วนเรื่องอนาคตมันก็เป็นสิ่งที่ผมเนี่ยก็จะทำในอนาคต ก็คือเหมือนกับตอนตอบเนี่ยก็ตอบแบบเชิงเปิดกว้างนะไม่ได้ อาจจะไปอาร์เซนอลนะผมชอบลอนดอน อยากจะอยู่ลอนดอนต่อใช่ไหมหรือเชลซีหรืออยากจะแบบ แมนเชสเตอร์อย่างเงี้ยจ้าเอ๋ที่แมนซีหรือแมนยูไม่ใช่นะครับ คือเขายังเปิดกว้างแต่ว่าทุกคนก็ทราบอยู่แล้วนะว่าถ้าเกิดว่าอยู่ลอนดอนต่อ มันก็ happy เนาะอยู่กับครอบครัวถ้าเกิดว่าย้ายถิ่นฐานไปไกลไปยันภาคเหนือเนี่ยก็ลำบากแต่นี่ก็ให้เข้าใจว่านี่เป็นนักเตะที่ นิวคาสเซิลสนใจนะทุกคนดีแคนไรท์นะครับมิดฟิลด์เบอร์หนึ่งแต่ว่า ถ้าไม่ได้ก็เข้าใจได้เพราะว่า ทีมนิวคาสเซิลเนี่ยก็เหมือนกับเมื่อก่อนเนี่ยเคยอยากได้ตัวนั้นตัวนี้แล้วไม่ได้ใช่ไหมก็ต้องไปเอา choice 3 4 5นะครับแต่ว่า นักเตะที่ได้มาก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เพราะงั้น อยากให้ไว้ใจทีมงานนิวคาสเซิลนะเพราะว่าผลงานเราก็เห็นกันอยู่ ส่วนต่อมานะครับเรื่องสกู๊ปบทความ ผมไปเห็นล่าสุดนะก็น่าสนใจมาก เกี่ยวกับเรื่องสเวนบอตแมนนะครับ อันนี้เป็นสกู๊ปจากเมืองนอกนะ มีใครชอบดีแคนไรท์ไหมถ้าชอบพิมพ์8ได้ผมหน่อยนะครับ คือเข้าใจแหละว่าหลายๆคนก็น่าจะชื่นชอบอะ แต่ว่าน่าจะได้ยากอะเนาะการที่เราชอบการที่มีคนกด8ก็ไม่ได้หมายความว่า ทีมจะซื้อให้นะอันนี้ก็ต้องเข้าใจนะฮะ คือมันก็เป็นแค่ความเห็นเป็นข่าวลือ แล้วก็เป็นข่าวคราวว่าทีมสนใจ เพราะว่าไม่ใช่หน้าที่เราอะ ก็มีการแบบพูดคุยกันสบายๆนะ อ่ะต่อมากันที่เรื่องสเวนบอตแมนนะครับเรื่องบทความนะครับ ก็มีการชื่นชมยกย่องนะครับจากเมืองนอกนะว่านักเตะคนนี้น่าสนใจมาก โดยเขาบอกว่า เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีบทบาทสำคัญภายในการเดินทางของฤดูกาลนี้ของนิวคาสเซิล ก็คือสเวนบอตแมน บอตแมนเนี่ยเป็นเซนเตอร์ดัชที่เราก็คุ้นเคยในทีมอาจจะไม่ใช่นักเตะที่มีชื่อเสียงผ่านหน้าสื่อแบบพวกกีมาเลสอีซักหรือวิลสัน แต่ว่าเรื่องของผลกระทบภายในสนามเนี่ยคือทุกคนปฏิเสธไม่ได้เลย ด้วยการลงสนามประมาณ44เกมในฤดูกาลนี้ เขาทำให้เสาหลักของเกมรับของทีมเนี่ยสม่ำเสมอและน่าเชื่อถือมากๆแล้วก็เป็นหนึ่งในทีมที่เล่นเกมรับดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกทีมหนึ่ง แล้วก็ทำให้ กองหน้านะครับเอาชนะเขาแทบไม่ค่อยได้ สถิติเพียงเดียวที่ไม่ยุติธรรมก็คือช่วงตอนแรกๆที่ปรากฏตัวแล้วเหมือนกับเจอแรงกดดัน แล้วก็ตอนนั้นว่าทีมสนใจไงดีจริงหรือเปล่าของจริงหรือไม่ นั่นแหละก็คือสิ่งที่ไม่ยุติธรรม แต่เขาบอกว่านักเตะคนนี้มีความเยือกเย็นมากๆภายใต้ความกดดัน การอ่านเกมที่เฉียบขาดมีความเป็นผู้นำมีความแตกต่างที่น่าสนใจภายในทีม และเขาเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ไม่แสวงหาเรื่อง ความสนใจ ผ่านหน้าสื่อหรือผ่าน อะไรใดๆนะแต่ว่าจะเป็นผู้เล่นที่ อยู่ในสนามเพื่อสร้างผลงานในสนามมากกว่า แล้วก็เขาเนี่ย มีอิทธิพลภายในทีมมากๆนะครับก็คือลึกซึ้งเลยทั้งในและนอกเพราะว่าเรื่องของความเป็นมืออาชีพความทุ่มเทของเขาเนี่ย มันเหมือนเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนร่วมทีม ก็คือถ้าเกิดว่า ในทีมมีคนขยันซ้อมมีคนมีวินัย ก็อาจจะทำให้เป็นแบบอย่างของใครบางคนภายในทีมได้ แล้วก็อาจจะใครบางคนที่ว่ามาเนี้ยอาจจะทำให้ใครคนต่อๆไปเนี่ย ขยันซ้อมมากขึ้นถ้าเกิดอยากจะแย่งตำแหน่งตัวจริงภายในทีมเพราะว่านักเตะคนนี้อายุน้อย ถ้าเกิดนักเตะอายุน้อยเนี่ยเป็นตัวจริงได้แปลว่าคุณก็ ต้อง แย่งตัวจริงได้เหมือนกัน แล้วก็ด้วยการที่เป็นผู้นำแบบเงียบๆของเขาเนี่ยเขาไม่ใช่คนที่จะ พร้อมพูดกับทุกคนว่าคุณต้องทำแบบนั้นแบบนี้แต่เขาเป็นผู้นำในเรื่องของการทำเป็นแบบอย่าง แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยทีมก็ก้าวหน้าไปเรื่อยๆนะแบบต่อเนื่องคุณก็อดคิดไม่ได้หรอกว่า เอ๊ะมีสเวนบอสแมนในทีมหรือเปล่าเขาไม่ใช่คนที่ทำประตูบ่อยแล้วก็ไม่ใช่คนที่โวกเวกโวยวายพร้อมที่จะ เล่นเกมรับให้เสียงดังนะเป็นที่โดดเด่น เขาเนี่ย อาจจะไม่ใช่คนที่ชูถ้วยแชมป์เป็นคนแรกคนที่ว่ามาเนี่ยอาจจะเป็นทิปเปียเพราะว่าเขาใส่ปลอกแขนบ่อย แต่ว่าในเรื่องของ การพาทีมไปในยุคใหม่เนี่ยมันก็สำคัญนะว่าจะต้องมีคนคอย support ช่วยเหลือในเรื่องเกมรับให้แข็งแกร่ง ดังนั้นเนี่ยบอสแมนก็เป็นฮีโร่ที่ ไม่ค่อยโดดเด่น แล้วก็นิวคาสเซิลเนี่ยก็ได้ผู้เล่นที่มีคุณภาพเข้ามาสู่ทีมไม่ใช่คนที่จะพร้อมประดับชื่อเสียงบนหน้าสื่อ แล้วก็เป็นคนที่ตราตรึง ในหัวใจแฟนบอลนิวคาสเซิลทุกคนนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เตือนใจว่าฟุตบอลเนี่ยก็คล้ายชีวิตนะไม่ใช่ว่าทุกคนจะ ชูตัวเองว่าเป็นฮีโร่ บางคนก็มองว่าบอสแมนเนี่ยไม่ใช่นักเตะที่ดูโดดเด่น แต่ว่านี่ก็เป็นธุรกิจเงียบๆที่นิวคาสเซิลดึงมาแล้วก็สร้างความแตกต่างในเวลาอันสั้นแล้วก็สำคัญภายในทีมนิวคาสเซิลทุกคนปฏิเสธไม่ได้ว่านี่คือผู้เล่นที่ ยอดเยี่ยมและอาจจะเป็นมรดกของทีมภายในอนาคต เดี๋ยวมารอดูนะว่าบอสแมนเนี่ยจะสามารถ พาทีมเนี่ยไปได้ถึงระดับไหน แล้วก็เขาเชื่อว่านิวคาสเซิลเนี่ย จะใช้ผู้เล่นคนนี้ไปอีกยาวนาน แล้วก็ด้วยการที่เขาเนี่ยก็มีความใฝ่ฝันที่ยิ่งใหญ่ การย้ายมาอยู่นิวคาสเซิลในช่วงเวลาที่นิวคาสเซิลไม่ใช่ทีมยิ่งใหญ่เนี่ย ก็เป็นความใจกล้าของนักเตะ แล้วก็ตอนนี้ก็พาทีมไปอยู่ในลีกระดับหนึ่งแล้วอันนี้ก็คือ ทางบทความเขาว่ามานะผมค่อนข้างชอบนะฮะ ทุกคนคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับสเวนบอสแมน คอมเมนต์บอกกันได้นะคือ ก็เห็นสื่อแรกๆนะที่แบบชนกับ ทางเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับชนแล้วล้มนะครับฮาแลนด์หลุดไปแล้วยิงไม่เข้าเนี่ยโอ้โหคน ใส่สเวนบอสแมนกันยับเลยนะจำกันได้เลยนะฮะ แต่ว่า ในความเป็นจริงก็คือทีมไม่โดนประตูอะแล้วก็บอสแมนก็ทำให้ ฮาแลนด์เนี่ย ยิงได้ยากด้วยในช่วงก่อนจะตั้งหลักยิง จังหวะการ cover หลายๆทีเนี่ยผมรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องเข้าบอลก็ได้ คอยดักพื้นที่สุดท้ายตอนที่ เพื่อนเนี่ยหลุดมานะครับอย่างพวกชาเบิร์นทิปเปียกีมาเลสหรือตัวนั้นตัวนี้เนี่ยหลุดมาถึงพื้นที่สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นคนป้องกันก่อนถึงหน้านิกโป๊ปซึ่งผมว่า ก็เป็นเซนเตอร์ที่ cover ได้ดีนะ แต่ว่าเราอาจจะไม่เห็นความโดดเด่นเพราะว่าเราเห็นแบบตอนปะทะกันเงี้ยฟาบินชาวิ่งเข้าใส่ตลอดเลยแดนเบิร์นวิ่งเข้าใส่ตลอดเลยทิปเปียนี่ก็เปิดบอลแม่นๆใช่ไหมสเวนบอตแมนก็เลยดูแบบเป็นนักเตะธรรมดา แล้วก็ตอนที่โดนยิงประตูเนี่ยนิกโป๊ปก็เซฟกระจุยซึ่งบอสแมนก็ดูแบบธรรมดาไปเลยซึ่งความธรรมดาที่ว่ามันเนี้ย ทำให้นิวคาสเซิลบินสูงมาได้จนถึงตอนเนี้ย จะไม่ให้เครดิตสเวนบอสแมนได้อย่างไรนะ เพราะงั้นสเวนบอสแมนเป็นกำลังใจให้กันคุณชอบพิมพ์4ยาวๆให้กับนักเตะหน่อยแล้ว เม้นบอกกันได้นะคุณคิดเห็นยังไงรู้สึกยังไงเกี่ยวกับ ผู้เล่นปรับตัวฤดูกาลแรก ก็ถือว่าปรับตัวดีที่สุดและก็ว่าได้นะอีซาร์ก็ยังต้องใช้เวลาใช่ไหม บอสแมนนี่คือมาการันตีตัวจริงเลยนะครับเพราะงั้น เราทราบคุณภาพกันดีอยู่แล้วนะ โอเคนะครับจบแล้วนะก่อนจากกันไปใครชอบ ข่าวนิวคาสเซิลที่ NewsToon และอยากเป็นกำลังใจกันไม่ยากเลยนะทุกคน ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง ขอบคุณครับ